กระดิ่งด้วย สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูแล้วก็สวัสดีค่ะพี่เกนะคะ เมื่อกี้ได้ยินคำคมของคุณครูอ้อกับพี่เกแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เราต้องใช้ไหมนะ <laughs> อย่าดูถูกคนแก่นะคะ เพราะว่าแลกมาด้วยประสบการณ์ <laughs> โอ้โห สุดมากนะคะ แต่ว่าโบไม่เอาดีกว่านะคะ ของโบก็เรียกว่ารักน้อยๆนะคะ แต่รักนานๆเหมือนกับวิตามินในตัวเรานะคะ เราต้องกินทีละน้อยแต่กินบ่อยๆทุกวันนะคะ ก็โบจิราวัฒน์อัศวสันตกุลนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ครูอ้อพูดเอ่อสรรพคุณมาเต็มเลย แล้วก็จะบอกว่าก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเวลามีคนถามว่าทำอาชีพอะไรจะบอกว่าเป็น wellness consultant นะคะ ไม่ใช่ ไอ เอส โอ consultant แล้วนะคะ คนละแบบคนละแบบนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกทุกคนด้วยว่านอกจากเป็น ไอ เอส โอ เป็น wellness เป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถให้คำแนะนำได้หลายอย่าง ตอนนี้กำลังเริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับการ เอ่อ เขาเรียกว่าวางแผนเกษียณทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ เรื่องของชะลอชราก็เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะ คือจะบอกว่าอายุ สามสิบอ่ะกระพริบตาไม่กี่ครั้งอ่ะก็สี่สิบแล้วนะ <laughs> มันไวมาก มันไวมาก มันไวมากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมความพร้อมให้ดีเนาะ ก็ต้องขอ ต้องบอกทุกคนก่อน บางคนอาจจะยังไม่เคย เอ่อ มาเจอกันในรอบซูมเนาะ ของโบนะคะ เดิมเลยเป็นที่ปรึกษาอาวุโสทำระบบ ไอ เอส โอ เหมือนที่ครูอ้อบอก แต่ว่าพอเรารู้จักโปรแกรมไขมันแลกเงินนะคะ ตอนแรก ตอนแรกแค่ผอม แต่ไม่รู้จักไขมันแลกเงิน ก็เลยผอมแบบไม่มีเงิน <laughs> เสียตังค์อย่างเดียว พอตอนนี้เริ่มแบบว่า อ๋อ รู้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มกลับ เอ่อ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาอาหารเสริมนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจนะคะ แล้วก็ขยายแฟรนไชส์ไปด้วยกันกับ Legacy นั่นเองนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะจะบอกว่าเวลาเนี่ยมีจำกัดมาก เพราะเราอยากให้ทุกคนได้ฟังประสบการณ์จากเพื่อนที่ Move ในเดือนที่แล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตรัวเลยได้ไหม ได้ไหม ถ้าใครให้รัวนะคะ กดเก้าหน่อย กดเก้าหน่อยนะคะ อ่า รัวได้กดเก้านะคะ มา โอ้ โอเคนะคะ จะบอกว่า ห้านาทีแล้วคนเข้าเยอะ โบเชื่อว่าเป็นเพราะว่าโบสอนนี่แหละ <laughs> พูดได้ไหม <laughs> น่าจะได้นะคะ อ่ะ ก็ไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าไม่รู้จักสา เอ่อ ถ้าไม่รู้จักโค้ชผู้เปิดโอกาสนะคะ ก็คือโค้ชหญิงอลิสาอาพรชัยนะคะ ก็ไม่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการนี้ แล้วก็ถ้าไม่ได้เจอโค้ชจุ๊บจิ๊ก โค้ชป๊อป โค้ชโต้ โค้ชจานะคะ ก็เรียกว่าอาจจะแค่ขายรีบอลอย่างเดียวแต่ไม่สามารถสร้างทีมได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดแปดแปดแปดให้โค้ชด้วยนะ อ่าโค้ชยูนิคอร์นเก่งทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินรอยตามกันไป นี่ สินค้าใหม่เห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็ New Burn ค่ะ New Body นะคะทำไมถึง New Burn New Body นะคะ เพราะว่าสินค้าตัวใหม่ชื่อ ACTIV X ไม่เหมือนเดิม หุ้ย ไม่เหมือน Fat Burn หรอ ใช่ ไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะถ้าเหมือนเดิมเขาต้องชื่อ Fat Burn จริงไหม <laughs> หยอกนะคะ ก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้วันนี้เรายังไม่ได้ถือสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โบอยากสอนให้ทุกคนดูที่ห่อสินค้าก่อน ถ้าใครใช้โทรศัพท์น่าจะซูมได้เอานิ้วถ่างดูเลยนะคะ ตรงข้างล่างตรงนี้นะ ข้างล่างตรงเนี้ยคือสินค้า Legacy เนี่ย เวลาเขามีตัวใหม่มาเนี่ย บางทีเราจะจำสรรพคุณยังไม่ค่อยได้ ให้เราดูจากห่อ เดี๋ยวเวลาเราได้ของมาเราก็อ่านจากห่อเลย ถ้าเราไปหน้างานเราจำไม่ได้ อ๋อ อะไรเป็นตัวเด่นจะอยู่บนสุดนี่ไง Blood Orange Extract นะคะ แล้วก็มีสรรพคุณสินค้าอยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็มีทั้งหมด สิบห้า แคปซูลด้วยกันนะคะ แล้วก็แปลไม่ออกตรงนี้อ่านภาษาไทยข้างๆค่ะ สารสกัดจากส้มสีเลือด สารสกัดชาเขียวเห็นไหม มีตรงนี้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Legacy เขาดีไซน์ทุกอย่างมาเพื่อเราทั้งหมดเลย และเป็นแบบนี้ทุกสินค้า อ่า โอเค อันนี้แค่เกริ่นก่อน ไปดูเรื่องราวของวันนี้ค่ะ ว่าอยากแชร์ สาม อย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับ ACTIV X นะคะ สาม อย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับ ACTIV X นะคะ เอ่อ ถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า Active เนี่ยมันก็คือการแบบว่ากระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงใช่ป่ะ ส่วน X เนี่ยจะบอกว่าในไลฟ์สินค้าเขายังไม่ได้บอกว่ามันมีที่มามาจากอะไร แต่ถ้าโบโบอ่านโบเข้าใจว่ามันคือ Expert <laughs> มันคือน่าจะเป็นตัวพ่อตัวแม่ของการ burn ขั้นสุด น่าจะมาใหม่ก็ต้องดีกว่าจริงไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกัน สาม ข้อนะคะ ACTIV X คืออะไร แล้วก็ทำไมต้องเป็น ACTIV X นะคะ แล้วก็ สี่ step การสร้างยอดจาก ACTIV X นั่นเองนะคะ ไปเลยพร้อมไหม พร้อมกดหนึ่งหน่อย พร้อมกดหนึ่งหน่อยนะคะอ่ะ Active กินแล้วดีดใช่ไหม ใช่ค่ะ น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ากิน Fat Burn แล้ว คือปัจจุบันเนี่ยนอนไม่หลับค่ะ คาเฟ่เซเว่นซองเดียวยังนอนไม่หลับเลยตอนเนี้ย <laughs> กำลังคิดว่าเข้าสู่สังคมสูงวัยของจริง <laughs> อ่ะ ทีนี้ทุกคนหน้าเนี้ยถ้าเราเข้าไปดูในเอ่อไลฟ์เอ่อเขาเรียกนะคลิปวิดีโอที่มีการสอนสินค้านะคะ ถ้าเราสามารถแคปหน้านี้ไว้ได้เนี่ยเราแคปเลย แต่ว่าระวังการโพสต์นิดนึง เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าไม่ให้เราโพสต์เนาะไว้ให้เราไปบอกเล่าลูกค้านั่นเองนะคะ เขาเปรียบเทียบให้เราดูจากตารางเนี้ยดีมากง่ายมาก เราเห็นเลยว่าสิ่งที่แตกต่างกันมีแค่บรรทัดบนหนึ่งบรรทัด แล้วก็บรรทัดล่างสุดอีกหนึ่งบรรทัดที่เหลือเหมือนกัน แปลว่าอะไร หน้าที่การทำงานมันต้องเหมือนกันค่ะ หน้าที่มันเหมือนกัน แต่สรรพคุณของมันหรือเขาเขาเรียกว่าอะไรอะประสิทธิภาพแล้วกัน ประสิทธิภาพของมันต้องต่างกันแน่นอน แต่มันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูรายละเอียดข้างในนะคะ เอาน้ำจิ้มตรงนี้ก็คือถ้าเป็น Fat Burn เขาจะใช้ Citrus Extract นะคะ ก็คือสารสกัดจากส้ม แต่เป็นส้มสายพันธุ์จากฝรั่งเศสมาจากค่ายฝรั่งเศสนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ฝั่งขวาเขาเจาะลงไปเลยไม่ใช่ส้มทั่วๆไปแล้วล่ะ แต่ใช้เป็น Blood Orange Extract นะคะ จากโมโลซิลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเราสามารถที่จะได้สารสกัดที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทั่วๆ แต่เป็นเหนือกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ทีนี้ดูปริมาณทุกคน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัม up ขึ้นมาเป็น สองร้อย มิลลิกรัม โดยทั่วๆไปอ่ะ อย่างถ้าเราไม่รู้จักอาหารเสริมอ่ะ เราก็จะส้มก็คือส้ม ทุกคนนึกออกปะ ส้มก็คือส้ม แต่วันนี้ถ้าเรามองแค่ว่ามันคือส้มอ่ะ เราก็จะเห็นว่า สองร้อย มิลลิกรัมอ่ะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นย่อมดีกว่าจริงไหม แต่วันนี้พอเจาะลึกลงไป เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ส้มทั่วๆ แต่มันกลายเป็น blood orange นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีสรรพคุณที่ลึกขึ้นไปอีกนะ เพราะส้ม ส้มสีเลือดอ่ะ ถ้าใครนึกได้มันจะอยู่ใน คาลิสเลส ซึ่งตรงนั้นมันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระให้เราด้วย อ่า แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีมากๆเลยเนาะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อเลยนะคะ หน้าแรกอะไรคือ ACTIV X ง่ายไหม มันก็คือประแทน Fat Burn แล้วมันก็มีสรรพคุณที่แตกต่างแค่ตัวเดียว ก็คือจาก Cinetol มาเป็น Morosil แค่นั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้อันถัดมาคือเยอะหน่อยตรงนี้ ทำไมต้องเป็น ACTIV X นะคะ อันไหนดูซิคนนั่งฟังหลับกันหรือยังนะคะ <laughs> กลัวหลับนะคะ กลัวหลับ อ่ะ พี่จินยิ้มดีค่ะ <laughs> โอเคนะคะ คือจะบอกว่าทุกคนที่อยู่ในห้องเนี้ย โบเชื่อว่าเรามาเจอกันน่ะ น้อยมากที่จะแบบว่าไม่อินกับการลดไขมันจริงไหม ทุกคนก็มาเพราะว่าอยากหุ่นดีขึ้น อยากแข็งแรงขึ้น และทั้งหมดที่มันเยอะเกินไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสาเหตุหลักก็คือไขมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำไมต้องเป็น ACTIV X เราจะใช้ ACTIV X เพื่ออะไรนะคะ ก็คือเพื่อลดไขมันนั่นเอง ปลายทางอ่ะมันคือการลดโรคค่ะ เราไม่อยากเป็นโรคนั่นเอง เราอยากแข็งแรง เขาบอกว่าถ้ามีตัวเลือกห้าตัวนะคะ วันนั้นจำไม่ได้นะ มันคุ้นๆว่าห้าอย่าง มีเงิน สุขภาพ ครอบครัว ความรักกับความสุข เขาถามว่าห้าอย่างเนี้ย คนทั่วไปอ่ะ ถามทีละคนเลย อยาก ถ้าจะต้องตัดหนึ่งอย่างให้ตัด ตัดอะไร ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดเรื่องเงินทิ้ง แต่ต้องการสุขภาพและครอบครัวและความรักความสุขไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเรื่องสุขภาพอ่ะ มันคือเรื่องแรกที่เราอ่ะจะต้องดูแล เพราะสุดท้ายถ้าเราสุขภาพไม่ดีอ่ะ ความสุขเราก็หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไขมันออก แต่พอเราจะเอาไขมันออกเพื่อให้เราแข็งแรงขึ้นนะคะ มันมีวิธีการเยอะจริงไหม แต่วันนี้ เราอะค่ะ เดี๋ยวนะ กดไปไหนล่ะ แต่วันนี้เราฟังรีบอร์นมาเยอะมากเลย โบอยากขมวดปมแค่หน้าเดียวว่า จริงๆการลดไขมันน่ะ มันมีหลักอยู่แค่สามอย่าง ทุกคนพิมพ์เลขสามให้หน่อยนะคะ พิมพ์เลขสามให้หน่อย อย่างแรกเลยคุมขาเข้า อ่า อย่างที่สองคือลดการอักเสบ อย่างที่สามคือ เอามันออกไปใช้ค่ะ เร่งการเอาออก มีแค่สามอย่าง สมัยก่อนมันมีแค่คุมแคลอินกับแคลเอาท์ถูกป่ะ แต่พอมายุคนี้เราลองดูใน TikTok ลองดูในโซเชียลอ่ะ ไม่มีใครพูดแค่แคลอินแคลเอาท์นะ แต่ทุกคนเขาจะพูดถึง อ๋อ ที่เราตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักเราเยอะขึ้น เหตุผลเป็นเพราะเรามีการอักเสบในร่างกาย ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือสามอย่างนี้เราต้องจัดการนะคะ เอ้าไปไหนแล้ว <laughs> กดผิด <laughs> โอเค คุมขาเข้าง่ายมาก เราเคยฟังกันมาตลอดเลยว่าการที่เราจะทำให้ขาเข้าเราอ่ะดีขึ้นอ่ะ มันคือการตัดส่วนเกินเพิ่มส่วนขาด แล้วก็ใช้หลักอาหารห้าหมู่ ถูกไหม สามครบสองคลีน เนี่ยเราท่องกันมาหมดแล้วค่ะ แล้วมันก็ง่ายมาก เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้ามันทำยากเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์รีบอร์นในเซตรีบอร์นเข้าไปช่วย ข้อนี้ง่าย ขออนุญาตข้ามไม่พูดถึง แต่พอพูดถึงการลดการอักเสบ อยากให้เพื่อนใหม่มองเห็นนิดนึงว่า เฮ้ย การลดการอักเสบอ่ะ มันสำคัญยังไง ต้องบอกว่าถ้าวันนี้ใครเคยผ่านโมเมนตัมสามจะรู้เลยว่าการที่เราอ้วน การที่เราดื้ออินซูลิน การที่เรามีตับไตที่ไม่ค่อยดีอะค่ะ แปลว่าข้างในร่างกายเราอักเสบอยู่ แต่ถ้าเราดื้ออินซูลินจุดรวมของมันอยู่ที่ต่อมใต้สมองเราที่มันอักเสบ แล้วมันส่งผลต่อฮอร์โมนทั้งร่างกายเราเลย ดังนั้นวันนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องลดการอักเสบ แต่เราเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่เราเจอเอ่อยาฆ่าแมลงในผัก โอ้ยเราเจอหลายอย่างมากเลย ซึ่งมันเป็นสาร ก่อการอักเสบ ดังนั้นวันนี้วันนั้นไปฟังคลิปอยู่อันนึงเขาบอกว่าบางครั้งเราเลือกแล้วนะ แต่เราเลี่ยงไม่ได้เลย ยังไงก็ติดมา ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือลดการอักเสบเนี่ย มันก็คือการเพิ่มสารต้านอักเสบเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้หนีไม่พ้นเติมเข้าไปให้มันเต็มๆ วันนี้หนีเอ่อ พวกอะไรนะ สเต็กที่มันต้องทานเนยเยอะๆ แล้วก็ไปปิ้งไปย่าง หนีไม่พ้นก็ต้องกินดีท็อกเข้าไป หนีไม่พ้นก็ต้องกินตัวบล็อกใช่ไหม อะไรแบบนี้นะคะ หนีไม่พ้นก็ต้องกินโปรตีนวิตามินไขมันดี เพื่อให้เข้าไปช่วยซ่อมแซมลดการอักเสบ ทุกคนเคลียร์ไหมข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ งั้นการทำตลาดก็ง่ายแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะ พอเราบอกว่าเราจะต้องเร่งเอาออก ทุกคนก็นึกถึงออกกำลังกายใช่ไหม อ่าออกกำลังกายนะคะ ไปเดินไปอะไรก็ได้ค่ะ เพิ่มกิจวัตรในเอ่อกิจกรรมในกิจวัตรของเรานะคะทำได้เลย แต่ถ้าเราอยากเร่งขึ้นไปอีกโดสหนึ่งก็คือการทำ ไอ เอฟ ถูกป่ะ กินดีมาแล้วนี่เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าอยากดีขึ้นคือทำ ไอ เอฟ อ่ะทุกคนพิมพ์ ไอ เอฟ นะคะ เป็นการเพิ่มการเอาออกก็คือใช้พลังงานเพิ่ม หรือคุมอาหารแต่จำกัดชั่วโมงการกินเข้าไป มันก็จะทำให้เรามีพลังงานที่น้อยลงในการเข้า แต่มีช่วงของการใช้ที่นานขึ้น และร่างกายจะเอาไขมันออกมาเองนะคะอ่ะทีนี้อยากเร่งขั้นสุดก็คือใส่ Fat Burn เข้าไปไม่ใช่ขอโทษค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใหม่เขางอนนะคะ ACTIV X อ่านะคะ ก็ต้องใส่ ACTIV X เข้าไป ซึ่ง ACTIV X เนี่ยเขาบอกว่านั่งเฉยๆก็ burn นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วว่ามันมีกลไกข้างในร่างกายของเราอ่ามันมีกลไกข้างในร่างกายของเรา อยากให้ทุกคนนึกภาพแบบนี้ค่ะ ไขมันที่อยู่ในตัวเราอ่ะเอาออกยากไหมคะ ไหนใครเอาออกยากพิมพ์ยากหน่อยค่ะอ่าเอาแบบว่าวันแรกที่เราเข้ามานะ เอาออกยากไหมคะไขมันอ่ะ <laughs> มันต้องยากแหละเราเลยมาเจอกัน <laughs> ถ้ามันง่ายเราจะไม่เจอกันตรงนี้ใช่ป่ะใช่มันยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานึกถึงค่ะ ถ้าไขมันเอาออกยาก แปลว่าในความเป็นจริงอะร่างกายเราอะค่ะ มันเอาคือไขมันอะมันใหญ่ เวลามันอยู่ในตัวเราอะมันเป็นเซลล์ขนาดใหญ่อ่ามันจับตัวกันขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันออกมาง่ายๆ แปลว่าต้องมีตัวสับใช่ไหม มีตัวสับให้มันเล็กลงค่ะ เหมือนหมูสับอ่าพอเป็นหมูสับเคี้ยวง่ายขึ้นไหมถ้านึกถึงหมูสับกับหมูชิ้น หมูสับเคี้ยวง่าย เพราะฉะนั้น ACTIV X จะเข้าไปทำงานเหมือนเป็นมีดสำหรับการสับไขมันให้เล็กลง แต่เราแค่มองไม่เห็นมันทำงานข้างใน พอมันสับให้เล็กลงเดี๋ยวมันก็จะออกมาเผาตามร่างกายได้ดีขึ้น เรากินน้ำให้ดีมันก็จะไหลไปทั่ว แล้วมันก็จะไปใช้ตามเซลล์ต่างๆได้ง่ายนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ พอเราเร่งการเผาไขมัน ออกกำลังกายให้มาก สุดท้ายเราก็อักเสบหนัก ดังนั้นในยุคนี้ค่ะ ถ้าไปดูตามช่องต่างประเทศอ่ะเขาจะบอกเลยว่า ถ้าเราอยากลดไขมันน่ะ ให้เราออกกำลังกายพอประมาณ อย่าเยอะ พอยิ่งออกเยอะต้องกินเยอะนะคะ เพื่อต้านการอักเสบถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้กินพอประมาณแล้วไปคุมอ่ะไอ้ออกพอประมาณแล้วให้ไปคุมอาหารเอานะคะอ่ะทีนี้ทีนี้ค่ะ เวลาที่เรานะคะ รู้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องเร่งการเอาออก แต่คำถามก็คือเราใช้ตัวอื่นไม่ได้หรอทำไมเราต้องเป็น ACTIV X นะคะ เวลาเราไปคุยกับลูกค้าบางคนเขาไม่ได้เขาเขาอาจจะสนใจเหตุผลมากกว่าการที่จะสนใจสินค้าเรา แล้วเวลาเราคุยสินค้าก่อนน่ะ ส่วนใหญ่เราจะโดนปฏิเสธ เพราะว่าคนไม่ชอบถูกขาย แต่คนน่ะรู้สึกว่าอยากได้กำไร เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกเขาเขาจะรู้สึกว่าเขาได้มากกว่าเสีย ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องบอกว่าทำไมต้องเป็น ACTIV X อ่าแบบนี้นะ อันถัดมาค่ะ เขาบอกว่า ACTIV X เนี่ยใส่เพื่อเร่งใช่ปะ อีกอันนึงคือสรรพคุณของเขาที่ใส่ส่วนผสมเยอะๆ ยับยั้งการสะสมไขมันใหม่ เผาไขมันเก่าและลดสัดส่วนรอบเอวลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครมีไขมันที่แบบเอาพูดตรงๆอย่างของโบเงี้ย โต๊ะดูดเก้าอี้ดูด คอมดูด หมายถึงนั่งแล้วไม่ค่อยอยากลุกลากงอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ ACTIV X เข้าไปอะค่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันของเรา แล้วก็การสะสมไขมันใหม่ที่วันนี้กินเข้าไปได้ เอวเราก็จะลดลงนะคะ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้น key สำคัญของการกิน ACTIV X เป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ เราต้องมารู้แล้วส่วนประกอบเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะ แต่มันมีตัวหลักที่เขาเรียกว่า Active Ingredient ก็คือสารสำคัญที่ทำให้เห็นผลชัดๆนะคะ ก็จะมีอยู่หลายตัวมาก เอ่อ ในนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย เก้าตัวเลย เยอะมากเลยนะคะ ขออนุญาตกระโดดไปเร็วขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตัวที่เหมือน Fat Burn แต่ตัวที่ไม่เหมือนเลยอ่ะก็คือ Blood Orange Extract นะคะ อันนี้ขออนุญาตเจาะ detail นิดนึงนะคะ ตัวอื่นๆพูดไว แต่ว่าเราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ตอนนี้อยู่ใน Legacy Channel อนาคตก็จะอยู่ในคลังข้อมูลของเรานั่นเองนะคะอ่ะไปต่อนะคะ ไปต่อเลย อันนี้จะบอกว่า Blood Orange Extract เนี่ยเขาเอ่อมาจาก Morosil นะคะ ก็คือเป็นผู้ผลิตนั่นเอง ซึ่งเป็นเจ้าเดียวนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในหมวดของการเอ่อลดน้ำหนัก บริหารการลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่ในหมวด Weight Management นะคะ ได้รับรางวัลจากไหนนะคะ เขาบอกว่าได้รับรางวัลจาก Winner เอ่อได้รับรางวัลจาก Nutra Ingredients Award สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วเอง เราโชคดีไหมคะที่เราอยู่ Legacy พอเขามีสินค้าที่มันดีมีตัวที่มันดีขึ้นแล้วเขาก็เปลี่ยนเลยเป็นไง เราไม่จำเป็นต้องแบบโละของเราอะจริงป่ะเพราะเราไม่มีของที่สต็อก ตอนที่เขาลดราคาแล้วลูกค้าเราก็ซื้อไปเขาไม่ได้ซื้อเยอะเป็นลังๆหรอก เขาก็ซื้อไปกินเท่าที่เขากินได้นะคะอ่ะทีนี้ Blood Orange Extract เนี่ยก็คือมันอยู่ที่พื้นดินภูเขาไฟค่ะ ที่ประเทศอิตาลี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุเยอะมากๆอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เติบโตในสภาพอากาศที่ผันผวนเหมือนได้รับความกดดันสูงๆ เหมือนแบบ เออเขาเรียกอยู่ในสภาพร้อนจัดเย็นจัดหนาวจัดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทานทนแล้วก็ต้านทานได้ดีนะคะ รวมถึงเนื้อส้มสีแดงม่วงเนี่ยมีสารแอนโทไซยานินปริมาณสูง ซึ่งตัวนี้สำคัญมากทางขวาค่ะ เขาบอกว่าแอนโทไซยานินเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนในร่างกายเรา นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เรามีต่อมใต้สมองที่อาจจะอักเสบอยู่ ระบบฮอร์โมนอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิม การที่เราเติมสารแอนโทไซยานินเข้าไปอะค่ะ ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความหิวความอิ่มและความเครียดการเผาผลาญมันจะถูกจัดระบบดีขึ้น เป็นการช่วยเขานะคะ ระหว่างที่เรากำลังซ่อมแซมด้วยโปรตีนไขมันดีวิตามินแร่ธาตุเราก็เอาสารสกัดจากส้มสีเลือดเข้าไปช่วย เร่งให้การทำฮอร์โมนของเราปกติขึ้น อย่างนี้ดีไหม อ่านะคะ อันถัดมาค่ะ ใช้กระบวนการสกัดนะคะแบบ water extraction ก็คือไม่มีสารเคมีตกค้าง เพราะฉะนั้นถามว่าปลอดภัยไหมล้านเปอร์เซ็นต์ น้ำปลอดภัยไหมล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ปลอดภัยมากๆ แล้วในนี้นะคะ มีการทำทดสอบด้วย คือถ้าเขาจะไปประกวดตามงานใหญ่ๆระดับโลกอ่ะ เขาต้องมีงานวิจัยออกมา แล้วก็มี paper มีจำนวนของการทดสอบนะคะ ซึ่งในนี้มันออกผลชัดเจนว่าถ้าเกิดเขาใส่เอ่อโมโรซิลนะคะ ก็คือตัว ส้มสีเลือดเนี่ยลงไปแล้วให้คนที่มีกลุ่มตัวอย่างกินเนี่ยจะพบว่าน้ำหนักลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ตรงนี้เขาใช้เวลา สิบสอง สัปดาห์ก็คือ สี่ เดือน น้ำหนักลงมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม โล จากการกินแค่ ACTIV X เพราะฉะนั้นเราเจอกลุ่มเป้าหมายเรายังคะที่เราสามารถไปคุยกับเขาได้ จริงไหม อันถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ clinical เอ่อ trial ก็คือการทดสอบของโมโรซิลเนี่ยเขาก็จะมีพูดถึงการทานสารสกัด แล้วก็พูดถึงค่ามวลไขมัน เมื่อกี้คือน้ำหนักใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยคือมวลไขมันโดยเฉพาะ ซึ่งตรงกับสายเราเลย เราอ่ะจะไม่ได้ลดน้ำหนักรวมอย่างเดียว แต่เราจะดูด้วยว่ามาเอ่อ fat mass เราลดไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ลงไป หก เดือนเนี่ยลงไปตั้ง สอง กิโล โห สองจุดหก เยอะมากเลยนะคะ ส่วนสารสำคัญอีกอันนึงก็คือตัว Green Tea Extract นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราไม่ใช่กินชาเขียวทั่วไป แต่มันเป็นชาเขียวเขียวเขียวอะทุกคนมันสกัดมา <laughs> มันสกัดมาแล้วก็เป็นคาเฟอีนธรรมชาตินะคะ ปลอดภัยมากๆด้วยตรารับรองของเขาเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ช่วยทำงานหลายอย่างในร่างกายนะคะ เดี๋ยวกระโดดกระโดดไปอันถัดๆไป เขามีงานวิจัยชัดเจนว่าถ้าเกิดกินตัว สารสกัดจากชาเขียวของ Innova Tea เนี่ย จะมีอัตราการเผาผลาญเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคล เยอะไหม ถ้าวันนี้นั่งเฉยๆแล้วเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลถึง สองร้อย แคลจากกิจกรรมในแต่ละวันรวมๆกัน ก็เท่ากับวิ่งประมาณ สามสิบ นาทีอะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะผอมลงง่ายขึ้นนะคะอ่ะทีนี้หน้านี้อยากให้ทุกคนแคปนะคะ เป็นสารสกัด เอ่อ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระชายดำนะคะ แล้วก็ เอ่อ pepper เนี่ยอะไรนะ <laughs> พริกไทยดำ เออ แล้วก็ตัวสารสกัดจากมะม่วงแอฟริกันนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยดูแล้วรวมๆก็คือยับยั้งการสะสมไขมันใหม่ เอาไขมันเก่าออกมาใช้นะคะ ไขมันทุกจุดถูกออกเอามาหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่สนใจว่ามันจะใต้ผิวหนังจะในช่องท้องอะไรแบบนี้หมดนะคะ เอาหมดเลย แล้วก็มีผลเรื่องของเซลลูไลท์ แล้วก็ไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะพอสมควร หน้านี้ก็แคปไปนะคะ เพราะว่าสารสกัด Green Coffee Bean Extract คือดีมาก เพราะว่าตัวเขาสามารถที่จะช่วยทำให้เราลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ด้วย อ่า แล้วก็แน่นอนค่ะ เพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้เยอะขึ้น และตัว ราสเบอร์รี่นะคะ Extract เนี่ย จะบอกว่าเพิ่มฮอร์โมนที่ทำให้เราลดการเสี่ยงเบาหวานได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะ โฟกัสเลยตัว ACTIV X นะคะ ลูกรักคนใหม่ ถัดมาสองตัวนี้อันนี้ก็ cap นะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ไขมันถูกสับแล้ว แต่ถ้ามันเดินไปไม่เร็วค่ะ มันต้องมีรถมาอุ้มมันนะคะ L-Carnitine L L-Carnitine fumarate กับ Chromium amino acid chelate คือตัวที่จะช่วยให้เขาเดินทางไปเผาได้ไวขึ้น โอเคไหมคะแบบนี้แถมนะคะเขายังช่วยเรื่องของการทำงาน เออเขาเรียกการทำงานกับอินซูลินนะคะ ในช่วยในการทำให้เผาผลาญได้ดี ทีนี้จะบอกว่า ACTIV X ของเรานะคะ ไปถึงการขายทุกคน เรารู้ว่ามันดี แต่เราอ่ะต้องเก็บยอด เหตุผลเพราะว่าทุกอย่างของ Legacy มันมีคุณภาพล้านเปอร์เซ็นต์ใช้คำนี้สาม ไฮ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเก่าอ่ะเขาจะรู้เลยว่าถ้าสินค้าออกมาเขาควรซื้ออ่าแบบนี้นะคะควรลองถ้าเขายังมีเป้าหมายอยู่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งแรกที่เราควรทำคือรีบเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มีสื่อในมือเข้าไปเลย Legacy Channel แล้วก็คลังข้อมูลนะคะ มีรูปอยู่ อาจจะไม่เยอะมากแต่เราทุกคนลองรีบทำดูนะคะ แล้วก็ไปเอารูปโค้ชโต้กับโค้ชจานะ แล้วก็น่าจะเป็นโค้ชระดับสูงบางคนเราไป Facebook เขาดูเขาใช้อยู่โค้ชซิงก็มีคลิปวิดีโอออกมาแล้วนะคะอ่ะส่วน keyword ที่สองนะโค้ชโตโต้ก็ให้มาหน้านี้อยากให้ทุกคน cap ไปนะคะ แล้วก็เอาไปลองหัดพูดดูนะคะว่าจริงๆแล้วว่าทำไม ACTIV X ของเราอ่ะถึงโดดเด่นนะคะ นอกจากได้รางวัลนะคะ แล้วก็พุ่งเป้าไปที่ต้นขาเซลลูไลท์ได้ดีกว่า Fat Burn แล้วเนี่ย การทดลองของโค้ชโต้คือลด heart rate ลงมาถ้าออกกำลังกายหนักๆนะคะ แล้วก็อึดขึ้นด้วย โอ้ ไม่รู้โค้ช test กับอะไรนะคะ แล้วก็ Active Dose นะคะ ข้อข้อนี้สำคัญมาก มันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อ Active เอ่อต่อ ACTIV X หนึ่ง เม็ด อันนี้สะกดผิด แต่ว่าถ้าเกิดเราทานวันละ สอง เม็ดนะคะ เราจะได้ประมาณ สี่ร้อย เต็มๆ เพราะ ACTIV X มี สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ Fat Burn อ่ะ คือต้องทาน หกถึงเจ็ด เม็ดทุกคน แปลว่าวันนี้ลูกค้าซื้อในราคาใกล้เคียงเดิมมากๆเลย แต่ได้ประโยชน์มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะประหยัด ถ้าเราคุยให้เขารู้ว่าเขาประหยัดอ่ะ เขาซื้อชัวร์ส่วนหน้านี้ก็ cap เช่นกันค่ะ เพราะว่าเป็นวิธีการใช้นะคะ โค้ชโต้แนะนำมาเลยว่าควรจะทานก่อนออกกำลังกาย สามสิบ นาที แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ออกกำลังกายก็ทานกับอาหารกับอาหารเช้านะคะ พร้อมกันกับไขมันดีเพื่อที่จะได้เพิ่มการดูดซึมนะคะ แล้วก็ถ้ามื้อไหนทานเยอะต้องทานเข้าไปเพิ่มด้วย เพื่อลดการสะสมไขมันใหม่ อ่า ถูกต้องเลยค่ะ คุณการต้องซื้อเพิ่มนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อสามนะคะ ให้เราทำ fit show list รายชื่อ และทำสามสองหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำสามสองหนึ่งคือสูญเสียค่ะ อันนี้โบเริ่มจากเราให้ให้ไกด์ว่าคนที่เคยใช้นะคะ สาวกที่ติดมากๆกับ Fat Burn นะคะ คนเอ่อเคยคุยนะคะ คนงบน้อยนะคะ หรือว่าคนที่เรารู้ว่าเขาแบบก็มีเป้าหมายอยากลด แล้วเขาก็ไม่แพ้คาเฟอีนนะคะ เขาอาจจะกินเอ่อ ACTIV X ได้เยอะ อย่างอันเนี้ยคือแชทที่แบบพอโบไปฟังลิงก์เสร็จปุ๊บโบรีบส่งหาลูกค้า cap เลยแล้วส่งเลย แล้วก็บอกเขาว่า เฮ้ยเธอมันดีอ่ะ เออ ลองชิมซิ คนนี้ติด Fat Burn มาก แล้วก็เลยคุยกันสรุปก็คือมีเป้าหมายใหม่ว่าอีกสองเดือนน่ะจะต้องมีซิกแพคไปญี่ปุ่นให้ได้ โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยตั้งใจเลยว่าเขาก็กินกลับมากินรีบอร์นเต็มเซตแล้วก็กิน Fat Fat Burn เดี๋ยวตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น ACTIV X ด้วยหนึ่งคนนะคะ ต่อไปมีคนนึงเพิ่งจะหัดกิน Fat Burn ตอนแล้วราคา คือไม่ให้กินเพราะเขาเป็นไทรอยด์แต่เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะลองดูอยากลอง พอลองไปแล้วชอบค่ะ เพราะฉะนั้นพอ ACTIV X มารีบคุยกับเขาเลยนะคะ เขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลยว่าเดี๋ยวมาเขาจะซื้อเนี่ยแบบนี้นะคะ รีบคุยคนเก่าคุยก่อนค่ะ คนใหม่เดี๋ยวทยอยคุยนะคะ แต่สำคัญคือถ้าเราคุยช้าวันที่หกเขาจะประกาศเรื่องเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้วางแผงแล้วก็เรื่องของโปรโมชั่น ถ้าเราดูลิงก์ช้าทำอะไรอะไรช้านะคะ เราอาจจะไม่มียอด อยากให้เราทุกคน list รายชื่อแล้วเริ่มคุยได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ใช้ประโยคทองคำยั่วให้อยากฝากให้คิดปิดการขาย ถ้าสาม step นี้ไม่มานะคะ ยอดจะไม่เข้า ให้ใช้ประโยคนี้ค่ะ จะดีไหมถ้าพี่ผอมได้แม้ไม่ต้องออกกำลังกาย โหนี่ถูกใจโบ กิจวัตรเดิมๆก็ burn ได้สองร้อยแคลเลยนะ ถ้ายังลดขาแถมแล้วก็ยังลดขาเบียดลดผิวเปลือกส้มจากเซลลูไลท์ได้ด้วยนะคะ ฝากให้คิดอีกนิดนึง ไม่ต้องไปบอกเขาฝากให้คิด บอกว่าแล้วถ้าพี่ชอบออกกำลังกายยิ่งเหมาะมากเลย มันจะทำให้พี่ติด speed เผาไขมันและอึดด้วยแย่ไม่โยโย่นะคะ อันถัดมา ACTIV X หนึ่งแผงทานได้เจ็ดวัน เพราะทานสอง สองเม็ดนะ เช้ากับกลางวันนะคะ แต่แนะนำให้พี่ลองทานต่อเนื่องหนึ่งเดือนดูนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสามแถมหนึ่ง บอกไว้ก่อน อันนี้โบคิดว่าราคาใกล้เดิมนะคะ เหมาะกับพี่มากๆเลย ประหยัดกว่ากันมากๆเลย ประหยัดกว่า Fat Burn มากๆ ย้ำนะคะ แล้วก็ส่งเลขบัญชีไว้จอง อ่า แบบนี้นะคะ ให้เขาจองกับเรา วันนี้ค่ะ สำคัญที่สุดเลย ถ้าเราไม่ใช้เอง เราจะมี inner ไหมทุกคน เขาออกวันที่หกก็จริง ถ้าเรามี pre-order ก็ดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่มี pre-order แปลว่าเราต้องเก็บยอดทั้งเดือนจริงป่ะ อยากให้เราทุกคนนะคะ ใช้เองสองแผงค่ะ สองแผงทดลองดูก่อนนะคะ ให้เกิดผลลัพธ์และมี inner การโปรโมทเราจะทรงพลังขึ้น และให้เราตั้งเป้าหมายค่ะ มีวันมีคนละยี่สิบสี่แผง เฮ้ย ยี่สิบสี่แผงเลยเหรอ ก็จากคนแค่ประมาณ ห้าถึงหก คนเองนะคะ คนละสี่แผง สามแถมหนึ่งเมื่อกี้ไง แต่ว่าเราอย่าลืมไปดูราคาตอนที่เขากำหนดราคาควบคุมด้วยนะ ตั้งยี่เอ่อยี่สิบสี่แผงเนี่ย คุณจะได้มาประมาณ สามพันห้าร้อย พี วี จบ เอส โอ ดี ของใครบางคนไหมอ่า สุดยอดเลยนะคะ รับกำไรกับ rebate นะคะ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ แบบมีส่วนลด ถ้าไม่ให้ส่วนลดเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่กับเราและเราอยากได้ไหม ถ้าเราอยากได้นะคะ โฟกัสเลย กลุ่มออกกำลังกาย สี่ห่อ กลุ่มมีพุง สี่ห่อนะคะ เซลลูไลท์ สี่ห่อ ท้องแขนท้องขาเยอะห้อยๆ สี่ห่อ ถ้าคนทานอาหารจุๆกินแฟเอ่อพวกแบบคนรีวิวอาหารอะไรเงี้ย จัดไปเลย หกห่อนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายด้วยกันนะคะ ยี่สิบสี่ห่อ ทุกคนทำได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ยครูอ้อตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยากกินเลยตื่นเต้นมากชอบนะคะโค้ชโบให้คำเปรียบเทียบได้แบบเห็นภาพเลยอะว่ามันเหมือนมีดสับเอาไขมันแล้วไขมันออกทุกส่วนโอ้โดยส่วนตัวขอเลยสี่แผงหน้าตอนนี้จดรายชื่อเลยเลยเลยนะคะพอโค้ชโบพูดสารสกัดปุ๊บรายชื่อขึ้นมาในหัวเลยเพื่อนๆเป็นแบบนี้ไหมนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปหา
ใช่
pre-order ไว้เลยนะคะรอเลยโอเค
ใช่
ในช่วงถัดไปพี่เก